สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกครั้งนะคะในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูยังอยู่ในเรื่องของเสียงควบกล้ำอยู่นะคะ เมื่อสองคลิปที่แล้วนะคะคุณครูสอนเสียงควบกล้ำตัว L กับตัว R ไป วันนี้เราจะมาเจอตัวที่สามก็คือตัว S เสียงควบกล้ำตัว S นะคะตัว S เนี่ยในคลิปที่สองนะคุณครูบอกว่าโดยพื้นฐานตัว S จะเป็นเสียงเสแต่ถ้าตัว S มาอยู่ด้านหน้าจะเป็นเสียงสะ แล้วก็ตัว S มาอยู่ด้านหลังจะเป็นเสียง s อืมแต่นี้ที่นักเรียนจะเห็นต่อไปนี้มันจะมีอยู่แปดตัวแปดคู่ที่ข้างหน้าจะเป็นตัว S นักเรียนเห็นไหมคะที่ด้านหน้าจะเป็นตัว S มันจะมีอยู่แปดคู่ ตัว S ในเรื่องของเสียงควบกล้ำตัว L จำได้ไหมคะตัว S มากับตัว L บอกว่าสเลสเลนะคะอ่าตอนนี้ตัว S มันจะเป็นเสียงสะได้ก็ต่อเมื่อมันมีพยัญชนะตามมันมา ฉะนั้นแปดตัวที่เรียนเห็นนี้นะคะ พยัญชนะตามตัว S มาหมดเลย ฉะนั้นตัว S ที่เรียนเห็นแปดตัวเนี้ยจะต้องเป็นสะแน่นอน ตอนนี้มาดูตัวที่หนึ่งกัน ตัว S มาคู่กับตัว C อ่ะนักเรียนรู้แล้วมันมีพยัญชนะตามมา ตัว S ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงสะเห็นไหมคะ แต่ตัว C เนี่ยในคลิปที่สองเป็นเรื่องของเสียงพยัญชนะ นักเรียนเคยเรียนมาว่ามันคือเสียงเคอ่าพื้นฐานของตัว C ก็คือเสียงเคแน่นอน แต่ถ้าตัว C มาอยู่หลังตัว S ตัว C มันจะเปลี่ยนเสียงไป กลายเป็นเสียงกฉะนั้นสะกสะกกลายเป็นตัวกอไก่ ฉะนั้นตัวนี้นะคะนักเรียนจะได้สอเสือกกอไก่ไปสกสกสกอืมเหมือนเดิมนะคะ ตัวหนังสือสีขาวเนี่ยจะเป็นตัวที่มีเสียงควบกล้ำตัว S อยู่ด้านหลังที่เป็นสีชมพูเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่คำปกตินะคะคุณครูมาเทียบเคียงให้นักเรียนเห็นว่ามันต่างกันตรงไหน ตัว C ตามหลังตัว S ตัว C จะเป็นเสียงเกก็คือเสียงกอไก่ ฉะนั้นคำนี้ต้องอ่านว่า scan scan อ่าทีนี้ด้านสีชมพูมันไม่มีตัว S ตัว C ก็ยังเป็นเสียง k เหมือนเดิมก็คือตัวขอควาย ฉะนั้นตัวตัวนี้ก็ต้องอ่านว่า can can แต่อันนี้มีตัว S ข้างหน้าอ่านว่า scan scan can can นะนักเรียนต้องฝึกให้ดีนะคะ ต่อไปคำนี้นะคะ scab scab อันนี้ไม่มีตัว S ด้านหน้าก็อ่านว่า cab cab เหมือนเดิม ต่อไปดูตัวที่สองอ่ามันเริ่มมีอะไรยากขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณครูสี่เหลี่ยมไว้แสดงว่าตัวนี้นี่ธรรมดา ตัว S มีพยัญชนะตามมาก็คือตัว K ตัว K โดยพื้นฐานมันก็คือเสียง K เหมือนกับตัว C นี่แหละ แต่ว่าพอตัว K น่ะมาตามหลังตัว S มันก็เป็นเสียง G เหมือนกับตัว C เหมือนกัน นั้น C ไม่มี S ก็ K K ไม่มี S ก็ K แต่ C มี S ด้านหน้าเสียง G ตัว K มี S ข้างหน้าก็เป็นเสียง G เหมือนกัน ฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันคือสกสกนักเรียนจะได้เสียงสอเสือกกไก่มาเหมือนเดิม แต่ตรงนี้จะพิเศษตรงที่มันจะเป็นเสียงต้นคำได้ด้วย แล้วก็เป็นเสียงท้ายคำได้ด้วยอ่าตอนนี้เสียงต้นคำมันก็จะเป็นสกปกตินะคะคำนี้จะอ่านว่า skin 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 อ่าอยู่ด้านหน้าได้สอเสือกกไก่ปกติ แต่พอตัว S กับตัว K ย้ายมาอยู่ด้านหลังเป็นเสียงท้ายคำซึ่งเป็นตัวสะกด มันจะคงเสียงของเขาก็คือ sk sk ก็คือสอเสือคอควาย อันนี้ตัว K ไม่ใช่กอไก่นะคะ เป็นคอควายแทน อันนี้อ่านว่า task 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 อืมไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ skin อันนี้ task task คุณครูจะออกให้ฟังชัดๆนะคะ จะได้รู้ว่ามันต่างกันตรงไหนนะคะ ต่อไปอันนี้ skit skit อ่าย้ายมาอยู่ด้านหลังเป็นตัวสะกดไปซะ อ่านว่า desk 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 ฉะนั้นตัว K ที่อยู่ด้านหลังตัว S จะเป็นตัวกอไก่เสียงกที่มันอยู่ด้านหน้า แต่ถ้าตัว S กับตัว K ตัว K อยู่หลังสุดเป็นตัวสะกดแบบนี้ มันยังคงเสียงเหมือนเดิมนะคะ เสียงคอควายนะคะ อันนี้ skin task skit desk ชัดเจนนะออกให้ชัดๆ ให้ฟังชัดๆนะคะ ต่อไปดูข้อที่สาม ข้อที่สามนักเรียนเรียนแล้ว ในเบน L มันก็คือ sl มันอยู่ในเบน S ด้วยนะคะ sl sl ได้ตัวสอเสือกับลอลิงดูคำแรกเลย slade slade ไม่มี S นะคะ lead lead slot slot lot lot อ่าอันนี้นักเรียนเคยเจอมาแล้ว ต่อไปดูข้อที่สี่ตัว S กับตัว M สะเมสะเมอันนี้ไม่เปลี่ยนเสียงนะคะ เสียงเดิม นักเรียนจะได้สอเสือกับมอม้าปกติเลยเสมอเสมออ่ะอันนี้มาดูนะคะ อันนี้นะคะ smelt smelt จำได้ไหมคะกฎข้อที่สองมีตัวสะกดสองตัว ตัวที่อยู่ติดกับสระเอาไว้เป็นตัวสะกด ตัวที่สองเอาไว้ลงเสียง ฉะนั้นคำนี้อ่านว่า smelt smelt แต่นี้ไม่มีควบกล้ำอ่านว่า melt melt ปกตินะคะ ต่อไป smog smog mog mog ไหมแตกต่างกันมาก ต่อไปข้อที่ห้าสะเนสะเนสะเนนักเรียนจะได้ตัวสอเสือกับนอหนูนะคะสอเสือกับนอหนูฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า snub snub อันนี้ nub nub snap snap อันนี้ nap nap ต่อไปดูข้อที่หก มีกรอบสี่เหลี่ยมในเลข แสดงว่าไม่ธรรมดาอีกเหมือนเดิมนะคะ ตัว S กับตัว P ตัว S เสียงสะตัว P ปกติแล้วมันเสียงเพออยู่ด้านหน้าจะเป็นเสียงเพอแต่ตัว P ถ้ามันตามหลังตัว S ปั๊บมันจะกลายเป็นเสียงปอปากลายเป็นสเปอร์สเปอร์นักเรียนจะได้สอเสือกับปอปา แต่นี้ข้อนี้เหมือนข้อที่สองสามารถอยู่หน้าคำก็ได้ ท้ายคำก็ได้ ฉะนั้นมันจะออกเสียงไม่เหมือนกันเหมือนเดิม ถ้ามันอยู่ด้านหน้าคำนี้มันอ่านว่า spot spot แต่ถ้ามันอยู่ด้านหลัง lisp lisp ตัว P ก็ยังคงเป็นเสียง p เหมือนเดิมปกตินะคะ แต่ถ้ามันอยู่ด้านหน้าจะกลายเป็นเสียงปอป่านั่นเอง ต่อไปนะคะ spit spit อยู่ด้านหลังนะคะ nasp nasp หูออกให้ชัดๆเลยนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดมีสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม แสดงว่าการมีสี่เหลี่ยมของครูแสดงว่ามันต้องมีอะไรเป็นพิเศษเหมือนกันนะคะ ตัว S กับตัว T ตัว S มีพยัญชนะตามมา ตัว S ก็ยังเหมือนเดิมก็คือเสียงสะแต่ตัว T เนี่ยมันเคยเป็นเสียงเทพอมันตามหลังตัว S มาปั๊บมันกลายเป็นเสียงเตมันคือต่อเต่า ฉะนั้นคำนี้ก็คือสะเตสะเตนักเรียนจะได้ตัวสอเสือกับต่อเต่ามาแทนนะคะ แต่มันก็เหมือนกับข้อหกกับข้อสองที่นักเรียนเรียนมา ก็คือถ้าอยู่ด้านหน้ามันก็ยังคงความเป็นสเตแต่ถ้ามันอยู่ด้านหลังมันก็คงเหมือนเดิม ตามเสียงปกติของเขาในคลิปที่สองเลย เรามาดูกันนะคะคำนี้สเตนะคะ stop stop ไม่ใช่ stop มันคือ stop เลยค่ะ stop stop พอมันอยู่ด้านหลัง past past มันก็คือตัวทอทหารเหมือนเดิม ต่อไป stem stem มาสเตพออยู่ด้านหลัง last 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 เหมือนเดิมนะคะ คือเสียงของเขายังคงเดิม แต่ถ้าอยู่ด้านหน้าเขาจะเปลี่ยนเสียงไป ต่อไปดูข้อสุดท้ายก็คือตัว S มาคู่กับตัว W แน่นอนคุณครูบอกว่าตัว S มีพยัญชนะตามมาตัว S มันจะเป็นเสียงสะฉะนั้น W ก็ยังคงเสียงเหมือนเดิม เพราะคุณครูไม่ได้มีกรอบสี่เหลี่ยมอะไรไว้ให้นักเรียนดูว่ามันแปลกไหม มันก็คือปกติ มันก็คือสวสวนั่นเอง ได้แต่ว่าสอเสือกับวอแหวนมานะคะ อ่าดูเลยคำแรก swim swim แต่ถ้ามันไม่มี S มันจะ wim wim ปกติ แต่ถ้ามัน swim swim swap swap wop wop swim wim swap wop อันนี้เป็น S เนี่ย มันเป็นอะไรที่นักเรียนต้องจำเป็นพิเศษนะคะ เพราะมันจะเริ่มเสียงแตกออกไปเรื่อยๆ ฉะนั้นมันจะมีอยู่ข้อหนึ่ง ข้อสอง แล้วก็ข้อหก ข้อเจ็ด แต่ข้อสอง หก เจ็ด เนี่ย มันจะมีอะไรที่ที่ยากกว่า คือมันมีเสียงข้างหน้าได้ เสียงข้างหลังได้ เขาเรียกว่าเสียงต้นคำกับเสียงท้ายคำ เสียงต้นคำจะเปลี่ยนเสียง เสียงท้ายคำก็คือเสียงของเขาเหมือนเดิม ฉะนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ฝึกเยอะๆ จำเยอะๆว่ามันคืออะไร เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็คัดลอกตั้งแต่ข้อสามไล่มามีแปดข้อนะคะในคลิปนี้ เริ่มตั้งแต่ข้อข้อนี้ค่ะ ข้อสามใหญ่ไล่มาเรื่อยนะคะ มีทั้งหมดแปดข้อ แปดข้อที่เป็นเสียงควบกล้ำหลักที่นักเรียนต้องจำ ฉะนั้นเสียงควบกล้ำหลักก็จะมีตัว L ตัว R ตัว S นักเรียนก็ไปหัดจำให้ดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า มันมีอะไรที่ยากกว่านี้เข้ามาอีกในกฎข้อที่สองที่เรียนเรียนไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ